บัดนี้ครั้งที่ หกสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายพระสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพ คุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจวาเรสุอัตราคันชันตุเทวตา สธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคคัง สักเก คาเมจรูเปคิริสิขรตเพ จันทริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนาคหเน เคหะวัถุมหิเขเต กุมมาจายันตุเทวา ชลถะระวิสเม ยักขะคันทพนาคา ติสันตาสันติเกยังโมนิวราชนัง สาทโบเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมพทันตา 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 สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นะทิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรนังอัญญัง ธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นะทิเมสรนังอัญญัง สังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธุ สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปารินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา ห้า บทสวดมหาสมัย สูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหรติ กปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังขจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัญเจ กะคาถาภาเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยาถาปินามะพราวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชวะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควตังอภิวาเชตวา เอกมันตังอัตถสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกยีมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิง เทวกาย เทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะอีมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราทิสสังคติ อัทโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมราจะขุมตาสุทันตาสุ สุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเจจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยาถาปิมหันเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตานังเอตะปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยาถาปิมหันเอตระหิ อากิขิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ กิตยิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ เททิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาวิสามิติ เอวพันเตติเตโข เอ วพันเตติโขเตภิกขุภควโตปะจะโสสุง ภควาเอตะทโวจะ สิโลกะมนุกสามิ ยะถะกุมมาตถาสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวรีนา โรมหังสาภิสัมพุโน โอทะ โอทาตะมนะสาสุธา วิปสันนมนาวิลา พิโยปัจจะสเตจตวาวะเนกาปิรวัทเว ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัตถขุง สหสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหสานัง อมนุสานะมัตถสุง อัปเปเกนันทมัตถคุง ทิสาทิสาสัพพาภุดาอหุง ตัญจะสพังอภิยายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาว สาวเก สาส เนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุบุพโส สตะสหสาวยขา กุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหสาเหววตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กิตเตกิจเจเตโสโสภะสะสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโก เวปุรัสสนิเวสนัง พิโยนังสตะสหสัง ยักขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคาหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา หตะรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิลูโหตัปปสาสติ กุมกันทานังอธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโลตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรัตโถ ทักขิเนนะวิลูหโก ปัจฉิเมนะวิลูปักโข กุเวโลอุตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทัตระมานาอัทสุ วะเนกาปิระวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถา มายากุเกทุเวเกทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปะมะโยจะ เทวสูโตจะมาตริ หิตเสโนจะคันทโพ นะโพราชาชโนชโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวชสา เอเตจันเยจราชาโน คันทภาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ยะถา คู นาภาสานาคา เวสาลาชหะตัชกา กัมพรสตราอาคู ปะยาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอลาวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุ เวหายสาเตวชนะมัชฌมปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตชะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะ สมุทังอสุราชิตา ภาตโรวาสวเสเต อิทธิมันโตยัสสสิโน การกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวขสา เวปะจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนมุจิสหะ สตัญจะภริปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภริงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพันทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายัสสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะ อสมาจตุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วะสูนังวสโวเสโท สกโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัค คิสิขาริวะ อริธากาจโรชาจะ อุมมาวุภา พะนิพาชิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเรยะรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา หีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหรโยเทวา เยจะโรหิตวาชิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุหาอรุณา อาคูเวขะนสาสหะ โอทะตะคันหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโน ทะนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจยสัสสิโน สัมพิตการามเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิตา ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สันเจเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาคาชุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุทธชาติมังคิลัง โอมะตินนะมนาสวัง ทักเขโมมะตรังนาคัง จันทังวะอจิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสุพมโรกานัง มหาพรหมาพิธิทัตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคู ปัญเจกะวะสวติโน เตสัญจะมัชฌมโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทวะสพรหมเก มารเสนาอภิกามิ ปันสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิทะโกกินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันนะเสนังอเปชยี ปะนินาตระมหันจะสระสรังกะตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโก เมโคทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิยายะววัคขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสถา สาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ